เป็นรุกขมรดกของแผ่นดิน ถ้าเอาต้นไม้สามชนิดนี้มารวมกัน ก็จะกลายเป็นต้นชะโนดทันที ต้นคำชะโนดเป็นต้นไม้ที่ต้องคำสาปนะครับ สวัสดีครับ ผมปอนปลูกป่าคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวป่าคำชะโนดกันนะครับ นี่ไปกับไอ้เวฟดำนะ อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะ แต่ว่าท่านใดที่ต้องการมาคำชะโนดนะครับ จะต้องเอ่อเอาหลักฐานการฉีดวัคซีนมาด้วย ขั้นตอนที่สองก็ต้องมาเอาบัตรคิวก่อนนะครับ
ก็ยังเสียเนาะจ้า
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ พอมาถึงจุดก่อนที่จะเข้าคำชะโนดนะครับ เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สำหรับท่านไหนที่อยากทำบุญปล่อยปลานะครับ บริเวณข้างๆทางเข้าป่าคำชะโนดนะครับ มีจุดบริการที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวทำบุญปล่อยปลาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าสู่เขตป่าคำชะโนดวังนาคินวังนาคานะครับเออเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะ ผมว่าเกาะลอยอยู่กลางน้ำนะ แล้วต้นชะโนดเนี่ยมีอยู่ที่เดียวในโลกนะครับ คือถ้าเราเอาเมล็ดไปเพาะที่อื่นมันก็เกิดได้แหละ แต่ว่าต้นคำชะโนดเป็นต้นไม้ที่ต้องคำสาปนะครับ หากเอาไปปลูกที่ไหนแล้วจะกัดกินพลังชีวิตของเจ้าของที่บริเวณนั้นนะครับ เราไม่ควรเก็บเมล็ดเพื่อที่จะเอาไปใส่ถุงกระเป๋าตังเพื่อให้มีเงินอะไรไม่ควรนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาได้ บริเวณด้านในคำชะโนดสักประเดี๋ยวนะครับ เราจะเจอจุดเชื่อมระหว่างสองสะพานนะครับ เป็นจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกพญานาคนะครับ เมื่อเวลาน้ำขึ้นเกาะคำชะโนดก็จะลอยขึ้น เมื่อน้ำลดเกาะคำชะโนดก็จะลดลงตามระดับของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำสะพานสองข้างเชื่อมติดกัน มันก็จะแตกทุกๆปีเลย แล้วก็มีความเชื่อว่าเราไม่ควรเหยียบตรงบริเวณนั้นนะครับ เป็นรอยต่อนะ เราควรก้าวข้ามไป
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นมะเดื่อยักษ์นะ บริเวณภายนอกตอนนี้แดดร้อนมากแต่ว่าตอนที่จุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเย็นสบายมากนะครับป่าคำชะโนดเนี่ยเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมคัดเลือกต้นไม้จากทั่วประเทศกว่าห้าร้อยต้นให้เหลือหกสิบห้าต้นเพื่อฉลองพระเกียรติให้แด่รัชกาลที่สิบที่ท่านทรงพระชนมพรรษาครบหกสิบห้าพรรษาเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับท่านใดที่มาบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาติดป้ายไว้แล้วนะห้ามโยนเหรียญลงในบ่อนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะทำบุญก็ไปหย่อนที่ตู้รับบริจาคได้นะครับแป้งเนี่ยทำพิษต่อต้นไม้นะครับก็คือเป็นพิษนะเราไม่ควรเอาแป้งมาทานะครับ ไอติมมะพร้าวสามสิบบาทน่าอร่อยมากนะครับบริเวณภายนอกเนี่ยอากาศร้อนมากนะครับ แต่อยู่ข้างในเนี่ยเราเย็นเย็นนะเราออกมาข้างนอกแล้วเราร้อนเลยคำชะโนดเนี่ยเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินไม่ได้แค่มีความมหัศจรรย์แต่มีความสำคัญมากๆไม่ใช่แค่ดังในระดับประเทศ แต่ดังในระดับโลกต้นชะโนดเนี่ยไม่มีที่อื่นอีกแล้วในโลกใบนี้มีแค่ที่อุดรธานีประเทศไทยของเรานี่เองคือในความเป็นต้นชะโนดเนี่ยมีลักษณะที่ คล้ายกันกับต้นไม้สามชนิดรวมกันก็คือหนึ่งต้นตาล สองต้นมะพร้าวสามต้นหมากนะครับก็คือถ้าเอาต้นไม้สามชนิดนี้มารวมกันก็จะกลายเป็นต้นชะโนดทันทีเลยคำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณครับ